โอ้โห สองเดือนผ่านไปนะ ไม้มงคลที่แบบโดนเทโดนทิ้งฮะนะ ที่น้าเล็กเก็บมาปลูกนะ หลายคนคงจำได้ฮะ ผ่านไปสองเดือนแล้วนะจากที่ไม้ไม่มีดอกไม่มีใบไม่มีอะไรเลยนะ แบบโทรมๆ จะไม่รอดนะน้าเล็กก็เอามาตัด มาชำใหม่ โอ้โหสวยมากๆครับวันนี้ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับเช้านี้ก็มาสุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็กนะ อันนี้เป็น ไม้มงคลที่ โดนเทโดนทิ้งนะเมื่อสองเดือนที่แล้ว แล้วก็ น้าเล็กก็เอามาชำไว้โอ้โห ดูใบเขาสิฮะ ตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นต้นอะไรนะ แต่พอแตกใบออกมาเออ เขาเขาละไม้มงคลสวยๆงามๆที่ถือว่ามีราคากันเลยทีเดียวนะ ก็เป็นไม้ตระกูลสแยกนะฮะ แต่ก็ชื่อของเขาก็คือน่าจะเป็นกวักเงินนะ กวักเงินก็คือใบของเขาเนี่ยเห็นไหม ขอบใบจะมี สีขาวนะ ทุกใบเลย นะจะต่างกับนกน้อยนำโชคของน้าเล็กนะ ใบเขาจะเล็กกว่า นะแล้วก็ขอบใบทุกใบจะมีสีขาว ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลนะนะ หายากกันด้วยนะราคาแพงนะ ก็นึกถึงวันแรกนะของเขาสภาพแบบว่า สุดๆฮะ ตรงนี้ มีแต่กิ่งมีแต่ก้าน แบบสีแบบนี้เลยนะสี น้ำตาลน้ำตาลนะ ไม่มีความเขียวเลยฮะ น้าเล็กก็มาตัดแต่งนะมาตัดแล้วก็ เนี่ยแหละให้มัน แตกใบขึ้นมาใหม่นะสองเดือนโอ้โห สวยงามฮะ ทีนี้เราก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้เยอะแยะเลยนะ จากต้นเดียวต่อไปก็เป็นสิบแน่นอน นี่แหละความสวยงามของ ไม้ประดับเรานะ อยู่ที่เรารู้คุณค่ามันหรือเปล่าแค่นั้นแหละฮะนะ น้าเล็กเห็นคุณค่านะชอบรักต้นไม้นะจะโดนเทโดนทิ้งไงเราก็เอามา ดูแลให้สวยงามได้ ทำให้เรามีความสุขนะ นี่เห็นไหม ความงามของใบของเขาเนี่ยกวักเงินนะก็หมายถึงไม้ที่กวักเงินกวักทองนะเอาโชคเอาลาภมาให้ ก็แล้วแต่ความเชื่อนะแต่ว่าสิ่งที่ดีก็คือเป็นไม้มงคลเป็นไม้ที่ให้ จิตใจเราสบายขึ้นนั่นแหละ จิตใจเรามีความสุขจิตใจเราสบายก็ถือว่าเป็นมงคลแล้ว คือในบางส่วนนะเล็กก็ ตัดส่วนปลายไปนะเดี๋ยวไปดูว่าส่วนปลายที่น้าเล็กตัดไปเนี่ย มันเกิดงามแค่ไหน แคปส่วนปลายที่ น้าเล็ก ตัดเอามาชำนะ พอมันรอดแล้วทีนี้ก็สบายแล้วฮะนะน้าเล็กก็จะสามารถที่จะ ตัด กิ่งเหล่านี้ชำใหม่เนี่ยตัดกิ่งนี้ไปชำใหม่เนี่ยพวกเนี้ยเอาไปชำใหม่ โอ้โหได้เยอะแยะเลยฮะเนี่ย ส่วนกิ่งที่อยู่ข้างล่างนะลำที่อยู่ข้างล่างเขาเดี๋ยวเขาก็จะแตก ยอดออกมาใหม่แบบนี้เนี่ย เนี่ยวิธีการที่เราจะขยายพันธุ์ ไม้ของเราให้เพิ่มปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆนะ ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาไม่บอกเราหรอก เราอะ ซื้อมาแล้วก็ตายซื้อมาแล้วก็ตายเพราะฉะนั้น ถ้าเรารู้วิธีการดูแลรักษาวิธีการขยายเนี่ย ราคาพวกนี้มันก็จะไม่แพง แต่ถ้าเราไม่รู้เนี่ย ทำให้เขาสามารถที่จะ กำหนดราคาให้มันสูง ทำให้เราซื้อของแพงกัน อ่ะครับผมสำหรับวันนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ